สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้อากาศอำนาจเจริญนะคะ ก็จะมีฝนตก ฝนตกเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนมีลม เหมือนเริ่มมีลมค่ะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ เขาเจ้าพาเอิ้นปลายฝนต้นหนาว เพราะว่ามันจะสิ้นเดือนกันยาแล้ว จะเข้าเดือนตุลาแล้ว ก็เหมือนจะเป็นปลายฝนต้นหนาว ก็คือมื้อคืนนี้ค้างเรื่องหนึ่งไว้ ก็คือเรื่องการติดแฮชแท็ก แฮชแท็กขยะ คำว่าแฮชแท็กขยะมันเป็นจั่งใด ก็คือไปฟังเพิ่นมาเนาะ เพิ่นแนะนำมา เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดมาผิดโดยตลอด การใส่แฮชแท็กผิด คำว่าแฮชแท็กขยะก็คือว่า ใส่แฮชแท็กไม่ตรงกับเรื่องที่เราสื่อออกไป ใส่แฮชแท็กไม่ตรงกับรูปภาพที่เราโพสต์ออกไป เข้าใจแม่นบ่ คำว่าแฮชแท็กขยะก็คือเฮาจะใส่ไปอย่างอื่นน่ะ อย่างเช่นเนี่ย วิดีโอตัวเนี้ย มันให้ความรู้เกี่ยวกับติดแฮชแท็ก การติดแฮชแท็ก แต่เราไปใส่เรื่องอื่น เช่น บางคนเพิ่นก็บอกว่าไปใส่อย่างอื่นที่บ่เกี่ยวกับเนื้อหา ระบบมันจะเฮ็ดให้ปิดค่าการมองเห็น อันนี้คือไปฟังเพิ่นมาเด้อค่ะ ก็เลยเอาความรู้มาส่งต่อเพื่อนๆ ก็ไปพิจารณาเอาเอง ซึ่งโตเจ้าของนี่ก็กำลังจะลองทดลอง เขาบอกว่าใช้เวลาโดนกว่าสิระบบมันจะเปิดค่าการมองเห็นให้ เพราะว่าเฮาอะติดแฮชแท็กแบบแฮชแท็กขยะ ซึ่งไม่ตรงกับเนื้อหา คำว่าแฮชแท็กขยะ เฮาติดแฮชแท็กอย่างอื่น แต่ว่าเนื้อหาเฮาอะเป็นอย่างอื่น นี่ล่ะค่ะ ก็เลยมาอธิบายให้ฟังคำว่าแฮชแท็กขยะมันคืออะไร ก็คือแฮชแท็กที่เราใส่ไม่ตรงตามเนื้อหา ที่เพิ่นแนะนำมาเด้อค่ะ ตัวนี้ คนที่เพิ่นปังๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เพิ่นแนะนำมา ก็เลยเข้าไปเจอ ก็เลยเอาความรู้จากเพิ่นมาส่งต่อ มาเล่าสู่กันฟัง ทีนี้ต่อไปนี้เฮาก็จะลองเบิ่งการติดแฮชแท็ก ให้ติดแฮชแท็กตรงตามเนื้อหาจะดีที่สุด อันนี้คือเขาบอกมาเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นปังอยู่ มันก็แล้วแต่ช่อง แล้วแต่เนื้อหา แล้วแต่ระบบเนาะ เพิ่นจะให้เฮามาแนวใด เฮาจะสื่อสารจั่งใดให้ระบบเข้าใจนั่นล่ะค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าที่สำคัญก็คือการติดแฮชแท็ก ติดแฮชแท็กตรงตามเรื่องก็น่าจะดีที่สุดนะ เพราะว่าจะได้ไม่ไปซ้ำกับใคร แต่สมมุติว่าเฮาเฮ็ดอาหารจั่งซี้ เราก็ติดแฮชแท็กทำอาหารเมนูอะไร แต่ถ้าเฮาติดแฮชแท็กอย่างอื่น ที่แบบ เช่น ไปติดแฮชแท็กที่ไม่เกี่ยวกับอาหาร มันก็เป็นการแบบ ไม่ตรงตามเนื้อหาเนาะ นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่า คำว่าแฮชแท็กขยะก็คือแฮชแท็กที่ติดแฮชแท็กแล้ว ติดแฮชแท็กไม่ตรงตามเนื้อหา นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่าแฮชแท็กขยะ ก็ได้คำใหม่ๆ มา ได้ความรู้ใหม่ๆ มาเพิ่มเติม มาเล่าสู่กันฟัง โอเคค่ะ มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ ลองไปทำดูนะคะ เราก็จะลองทำดูเหมือนกัน มีอะไรดีๆ จะออกมาส่งต่อให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันต่อไปนะคะ ไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ เข้างาน